วันนี้อยู่ที่สวนป้าแดงครับ ติดตามผลการใช้ ยู ซี ซี เป็นไงบ้างครับป้าแดง
ได้ดี
อืม ตอนแรกยอดไม่ออก
ได้
ยอดไม่ออกแล้วเป็นกังวลนะ
กังวลนะปีนี้
ไม่รู้เอาอะไรขายดี ปีนี้
เออ
<laughs> ปีนี้ก็เลยเอาตัว ยู ซี ซี มาใช้ในชุดฉีดเนาะ
ได้
ใช้เท่าไหร่ครับ สามร้อยต่อน้ำสองร้อย
ได้
อ่า สาม สามร้อยน้ำสองร้อย ยอดเป็นไงครับ
ยอดสวยมาก
นี่ตอนนี้ยอดออกมา
ยอดสวยมากมาพวงดอก
อืม ยอดมาพร้อมดอกใช่ไหมครับ
ได้
อืม ออกมาใช้ได้ครับ ออกมาใช้ได้
เออไม่ใช่ได้
อืม
ประโยชน์ออกอ่ะ
สวยๆเลย
ได้
กังวลอย่างเดียว กังวลฝนตก
ฝนตก
ฝนตกตอนออกมาเนาะ
ตกจะร่วง
อืม จริงไม่เป็นชุดไม่เป็นแบบต้นเดียวนะ หลายต้นนะ
ได้
อืม ชุดอื่นก็มีนะครับ อืม นี่เป็นชุดลูกแล้ว นะครับ ดอกเขาก็ออกกำลังออกมานะ